คือวันเนี้ย ก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่อยากจะสร้างถาวรวัตถุให้กับหลวงพ่อเนี่ย
อืม เออ เออ
อย่างอย่างพี่ตู่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็อยากจะสร้างแล้วก็ พยายาม เขาเรียกว่าหาเงินที่จะมาทำบุญแล้วมาสร้างให้เนี่ย
อืม อืม
อย่างเหรียญรุ่นที่ชื่อว่าเหนือดวงเนี่ย
อืม
หลวงพ่อฮะหลวงพ่อ เอ่อ คิดว่าเหรียญเนี้ยเหมาะกับการบูชาแบบไหนพุทธคุณยังไงที่หลวงพ่อหลวงพ่อได้ให้โอวาทไว้กับพี่ตู่ครับ
มันใส่ชื่อว่าเหนือดวงเนาะ ให้เฮา เฮ็ดมาแล้ว เฮาอธิษฐานนะเออมันที่เป็นไปได้ที่พลิกแพลงชะตาชีวิตขึ้นมาคุ้มครองปกปักรักษาระลึกถึงถึงว่าปีนี้ ซวยทั้งปีเมื่อกูได้เหรียญเหรียญเหนือดวงหลวงปู่หนูมันฮะ
เออ
กูมีชีวิตใหม่ดำเนินชีวิตใหม่ดีขึ้น ไปซั่นน่ะ
ครับ
ก็เกิดความสบายใจขึ้นมามันก็ดีนั่น
ครับ
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับ
ไปงานมานี่พอเฮาได้ระลึกถึง ทำการทำงานพกติดเนื้อติดตัวไป ห้าลางเทียก็ ของข้อไป เสี่ยงทายลอตเตอรี่มันมีโชค ว่าดีโว้ยหลวงปู่หลวงปู่คือดีแท้
มันจะได้บ่
<laughs> ไปนั่นหรอวะ
เขาเรียกว่าได้ความรู้แล้วนะในในมุมหนึ่งของหลวงพ่อหนูนะฮะ
อืม เออ
ผมและรายการมูมานิยมก็จะเป็นสะพานบุญต่อไปนะฮะช่วยพี่ตู่ร้อยเอ็ดเนี่ยเพื่อสร้าง สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อศาสนานะครับ วันนี้ก็นมัสการลานะครับ
เจริญเจริญ